ทุกวันนี้อาหารการกินที่เราเรารับประทานส่วนใหญ่มักจะมีปัญหา เนื่องจากอะไรครับมันมีแต่ มันมีแต่สารเคมีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมาจากเนื้อสัตว์กุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ ปัจจุบันนี้อาหารที่เขาเลี้ยงมัน ไม่ได้เป็นอาหารธรรมชาติเพราะมันมีแต่ฮอร์โมนเร่งโตฮอร์โมนเร่งตึงสารเร่งเนื้อแดงทั้งสิ้นใช่หรือไม่ใช่ ยิ่งผักยิ่งแล้วใหญ่ เพราะมันมีแต่น้ำยาฟอร์มาลีนแช่ผักตลอดเวลา โดยเฉพาะในส่วนของ เอ่อถั่วงอกอ่ะ จำไว้ให้ดีครับ สารฟอกขาวเต็มๆเลย ดังนั้นเมื่อเราปรุงอาหารโดยมีเนื้อสัตว์กับผักมาปรุงกัน บวกกับมีการใส่ เครื่องปรุงแต่งผงชูรสรสดีฟ้าไทยกันนออร่อยแน่อร่อยชัวร์อะไรประมาณนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสารเคมีทั้งสิ้นมันก็เข้าสู่ร่างกายมันก็ไปทำลายจุลินทรีย์กับแบคทีเรียในลำไส้ ที่เป็นตัวช่วยย่อยกากอาหาร มันก็เลยทำให้มีตัวย่อยน้อยลงก็เกิดปัญหาอาการท้องผูกตามมา เมื่อไรก็ตามแต่หากเราเกิดปัญหาอาการท้องผูกนั่นหมายความว่าของเสีย หรือที่เรียกว่าอุจจาระมันอยากออกจากร่างกายแต่มันออกไม่ได้เพราะ ตัวย่อยมันหายไป เมื่อของเสียมันค้างอยู่ในไส้ มันก็ทำให้เกิดปัญหาเริ่มต้นนะมีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากลมหายใจก็ยังมีกลิ่นเหม็นเลยเพราะในไส้มันมีแต่อุจจาระจริงหรือไม่จริงครับ ถูกไหมเริ่มมีปัญหาเรื่องของการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวต่างๆหลังจากนั้นถ้าเกิดไม่แก้ไขให้มันดีขึ้น โอกาสที่จะมีปัญหาโรคริดสีดวงก็จะตามมาโรคร้ายแรงเกี่ยวกับลำไส้ก็จะถามหาและถ้าเกิดร้ายแรงสุดเราโชคร้าย ก็อาจจะมีความเสี่ยงถึงขั้นเป็นมะเร็งลำไส้ก็ได้ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้กว่ามันจะไปถึงจุดนั้น เรามาป้องกันกันเสียดีกว่า วันนี้ LionMall เราก็เลยมีการผลิตสินค้าตัวนี้ขึ้นมาชื่อว่า Phyto S ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่มีการนำเอาเส้นใยอาหารจากพืชผักผลไม้หลายๆชนิดที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ ช่วยทำความสะอาดลำไส้และสิ่งที่เหนือชั้นกว่าก็คือ ไปเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ตัวดีที่มีประโยชน์ในลำไส้ให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น ถ้าวันนี้ในลำไส้มีจุลินทรีย์ตัวดีเพิ่มขึ้นระบบการย่อยอาหารก็จะดีขึ้นปัญหาต่างๆที่เคยเป็นมามันก็จะหายไป ถูกไหมถูกไหม แล้วใครก็ตามแต่ที่ทาน Phyto S ไปรสชาติเป็นไงบ้างครับรสชาติ Phyto S อร่อยไหม หลายคนเคยกินรสชาติสับปะรดอันขมขื่นมานานแล้ว แต่พอมาเจอกีวีอันแสนวิเศษมันอร่อยกว่าเป็นไหนๆใช่หรือไม่ใช่ ระบบขับถ่ายมันก็จะดีขึ้น อุจจาระเก่าที่เคยค้างอยู่ในไส้ อุจจาระเก่าที่เคยค้างอยู่ในลำไส้ ถ้าปล่อยให้มันค้างต่อไปลำไส้ก็มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเรากินในส่วนของตัว Phyto S และ Phyto S สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกในลำไส้ให้ออกจากร่างกายได้ มันก็ทำให้ลำไส้เราสะอาดแบบนี้ พอลำไส้สะอาด โอกาสที่เราจะเกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารก็จะไม่มีอีกต่อไป ดีไหมครับแบบนี้ครับ ดีไหมครับแบบนี้ เขาถึงบอกกันว่า การที่เราจะตัดสินใจทานอาหารเสริมให้ได้ประโยชน์สูงสุด ลำไส้และเลือดเราต้องสะอาดเสียก่อน วันนี้ในส่วนของ LionMall เรา มีชุด booster ร่างกาย Phyto S ล้างลำไส้นะครับ ผักเม็ดห้าสีล้างเลือด แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายด้วยการกินงาดำ แล้วก็บำรุงสายตาด้วยกาแฟสายตา LionMall ของเรา